เอ๊ะยังไงจะจุกสวัสดีครับจะจุกไหมเนี่ย อ้าว ประเด็นเลยนะจะจุกไหมวันเนี้ยคิดว่าจะจุกไหมยังไม่ทันเล่นเลยพี่ วันนี้คือ game day ใช่ไหม อันนี้เป็นกินกับอะไรอะมาเว้น ใส่ไส้อะไรอ่ะ
วันนี้
อ๋อเหรออร่อยปะ <laughs> ไปไหน ชื่ออะไรครับ
บอมตันครับ
เล่นตำแหน่งไหนครับ
ดีเฟน
วันนี้อยู่ฝั่งเดียวมาเว่นหรือคนละฝั่ง
ไม่รู้
ยังไม่รู้มาเว่นเปิดรายการก่อน วาย
สวัสดีครับพบกับรายการ Marven Hockey วันนี้เป็นแบบเกมเดย์
จะเจออะไรกันไปดู มาเว่นมาแต่งวันนี้ไหมครับ วันนี้เสนอตอนมาเว่นและเสื้อแดงของเขาใส่เสื้อแดงรู้สึกทรงพลังเหรอมาเว่น วันนี้มาเว่นจะอยู่ทีม blue หรือทีม white รู้ยังยังไม่รู้เลย white เหรอวันนี้อ๋อวันนี้ได้ใส่ชุดขาวด้วย มาเว่นก่อนใส่หน่อยเป็นกล้ามที่เป็นยังไงมีกล้ามยัง เป็นกล้ามเนี่ย ต่อไปต้องใส่อะไรก่อนนะครับมาเว่น อ๋อต้องใส่กางเกงก่อนเหรออันนี้ใส่ทับป่ะมาเว่นหรือว่าใส่ทับป่ะ หาอะไรลูก มันเป็นยังไงมาเว่นลุงก็ไม่รู้นะ เห็นชุดเกราะนี้ทีไรนึกถึงการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลเลยอะเหมือนเบจิต้าชุดเกราะเบจิต้าเนี่ย การแต่งตัวครั้งหนึ่งใช้เวลานานไหมครับมาเว่นประมาณกี่นาที
I don't know.
ฮะ
I don't know.
ไม่รู้เลยอ่ะโดยเฉลี่ยแล้ว มาเว่น <laughs> ทำอะไรอ่ะ มาเว่นทำไม ในสนามเนี่ยเขาเล่นกันโหดจังนี่คือรุ่นโตกว่ามาเว่นปะ อ๋อเหรออ๋อเหรอ โตกว่านะ
วันนี้ร้านไปก่อนนะครับ
เฮ้ยวันนี้ได้กี่ลูก 2ไม่ใช่เหรอ2ลูกที่2ไม่มีท่าโรนัลโดเลยอ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย